การกำหนดขอบเขต บริบท และเกณฑ์ความเสี่ยง เป็นพื้นฐานสำคัญในการกำหนดทิศทางการบริหารความเสี่ยง องค์กรต้องกำหนดขอบเขตของกิจกรรมการบริหารความเสี่ยง เพื่อให้เกิดความชัดเจน อาทิ เป็นการบริหารความเสี่ยงระดับองค์กร ระดับส่วนงาน หรือระดับโครงการ กำหนดบริบทหรือสภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงาน และการบริหารความเสี่ยงขององค์กร ทั้งบริบทภายนอก อาทิ ภาวะเศรษฐกิจ การแข่งขัน การเมือง ภัยพิบัติ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอก และบริบทภายใน อาทิ โครงสร้างองค์กร วิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย บุคลากร ระบบสารสนเทศ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายใน องค์กรต้องกำหนดเกณฑ์การบริหารความเสี่ยงได้แก่ เกณฑ์ระดับความเสี่ยงของแผนภาพความเสี่ยง หรือ Risk Profile เกณฑ์ของโอกาสและผลกระทบ รวมทั้งกำหนดระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ หรือ Risk Appetite และระดับความเสี่ยงที่เบี่ยงเบนจากระดับที่ยอมรับได้ หรือ Risk Tolerance พร้อมทั้งสื่อสารให้เกิดความเข้าใจตรงกันทั่วทั้งองค์กร เพื่อนำไปใช้ในการประเมินความเสี่ยง ตัวอย่างการกำหนดเกณฑ์ของโอกาสและผลกระทบ กำหนดเกณฑ์ระดับความเสี่ยงเป็น 5 ระดับ ได้แก่ ระดับ 1 ความเสี่ยงต่ำ ระดับ 2 ความเสี่ยงค่อนข้างต่ำ ระดับ 3 ความเสี่ยงปานกลาง ระดับ 4 ความเสี่ยงค่อนข้างสูง และระดับ 5 ความเสี่ยงสูง โดยแต่ละระดับต้องกำหนดตัวชี้วัดและรายละเอียดให้ชัดเจน ตัวอย่างเช่น ระดับ 3 ของโอกาส หมายถึง เหตุการณ์ความเสี่ยงที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ในบางครั้ง หรือมีโอกาสเกิดขึ้นร้อยละ 11 ถึง 30 ระดับ 3 ของผลกระทบ หมายถึง เมื่อเกิดเหตุการณ์ความเสี่ยงแล้ว จะส่งผลกระทบต่อกำไรสุทธิของธนาคารลดลงร้อยละ 1 ถึง 2 และส่งผลต่อการบริการหยุดชะงักไม่เกิน 5 ชั่วโมง ตัวอย่างการกำหนดเกณฑ์ระดับความเสี่ยงของ Risk Profile Risk Profile จะแสดงระดับความเสี่ยงของปัจจัยเสี่ยง โดยแกนนอนแสดงระดับของโอกาส และแกนตั้งแสดงระดับของผลกระทบ องค์กรต้องกำหนดการแบ่งขอบเขตของระดับความเสี่ยงใน Risk Profile ตั้งแต่ระดับต่ำไปถึงระดับสูง กำหนดขอบเขตของระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ พร้อมทั้งกำหนดความหมายของความเสี่ยงแต่ละระดับ เพื่อใช้เป็นเกณฑ์ในการบริหารความเสี่ยง ตัวอย่างเช่น ปัจจัยเสี่ยง 1 มีโอกาสเกิดเหตุการณ์อยู่ที่ระดับ 3 และผลกระทบอยู่ที่ระดับ 3 เมื่อนำมาแสดงผ่าน Risk Profile ปัจจัยนั้นจะมีความเสี่ยงอยู่ที่ระดับปานกลาง หมายถึงเป็นความเสี่ยงที่มีความสำคัญ และต้องติดตามการปฏิบัติตามมาตรการจัดการความเสี่ยง ที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันอย่างเคร่งครัด กระบวนการประเมินความเสี่ยงประกอบด้วย การระบุความเสี่ยง หรือ Risk Identification การวิเคราะห์ความเสี่ยง หรือ Risk Analysis และการประเมินผลความเสี่ยง หรือ Risk Evaluation การระบุความเสี่ยง เป็นการระบุเหตุการณ์ หรือปัจจัยที่อาจส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานและเป้าหมายที่กำหนด การระบุความเสี่ยงควรครอบคลุมถึงแหล่งความเสี่ยง เหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้น สาเหตุและผลกระทบ แนวทางที่ใช้ในการระบุความเสี่ยงอาทิ 1. การใช้ประสบการณ์ของผู้ประเมิน และการใช้ข้อมูลเหตุการณ์ปัญหา หรือความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้นในอดีต มาเป็นแนวทางในการพิจารณาการระบุความเสี่ยงเบื้องต้น 2. การวิเคราะห์จากขั้นตอนของกระบวนการทำงาน โดยพิจารณาว่าในแต่ละขั้นตอนอาจเกิดเหตุการณ์ใดบ้าง ที่จะทำให้กิจกรรมนั้นๆไม่สำเร็จ 3. การระดมสมองจากส่วนงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันพิจารณาเหตุการณ์ที่อาจส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติงาน 4. การใช้แบบสอบถามความคิดเห็น และการใช้แบบตรวจสอบรายการหรือเช็คลิสต์ เพื่อรวบรวมปัญหา ข้อผิดพลาด ประเด็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติงานของส่วนงานที่เกี่ยวข้อง การวิเคราะห์ความเสี่ยง เป็นการวิเคราะห์โอกาสเกิดเหตุการณ์ หรือ likelihood และผลกระทบ หรือ impact ของปัจจัยเสี่ยง รวมทั้งระบุระดับของโอกาสและผลกระทบดังกล่าว ตามเกณฑ์ระดับความเสี่ยงที่กำหนด ตัวอย่าง ปัจจัยเสี่ยง 1 มีโอกาสเกิดเหตุการณ์ร้อยละ 6 ถึง 10 และส่งผลกระทบต่อกำไรสุทธิลดลงมากกว่าร้อยละ 3 เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับเกณฑ์ระดับความเสี่ยงที่กำหนด จะได้ระดับโอกาสอยู่ที่ระดับ 2 และระดับผลกระทบอยู่ที่ระดับ 5 การประเมินผลความเสี่ยง เมื่อได้ระดับความเสี่ยงด้านโอกาสและผลกระทบ องค์กรต้องประเมินระดับความเสี่ยง และจัดลำดับความสำคัญของปัจจัยเสี่ยง โดยเปรียบเทียบระดับความเสี่ยงกับเกณฑ์ระดับความเสี่ยงที่กำหนด เพื่อนำไปกำหนดแนวทางตอบสนองความเสี่ยง ทั้งนี้ระดับความเสี่ยงของปัจจัยเสี่ยงคำนวณจากระดับของโอกาสคูณด้วยระดับของผลกระทบ จากตัวอย่างจะเห็นว่า ปัจจัยเสี่ยงที่ 1 หรือ RF1 มีระดับโอกาสอยู่ที่ระดับ 2 และระดับผลกระทบอยู่ที่ระดับ 5 ทำให้ได้ระดับความเสี่ยงคือ 2 คูณ 5 เท่ากับ 10 เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับเกณฑ์ระดับความเสี่ยงใน Risk Profile ทำให้ RF1 มีระดับความเสี่ยงอยู่ที่ระดับค่อนข้างสูง เมื่อได้ระดับความเสี่ยงของทุกปัจจัยเสี่ยงแล้ว จึงนำมาจัดลำดับความสำคัญของปัจจัยเสี่ยง เพื่อนำไปบริหารจัดการต่อไป จากตัวอย่าง องค์กรจัดลำดับความสำคัญของปัจจัยเสี่ยง ตามความรุนแรงของระดับความเสี่ยงจากสูงไปหาต่ำ การจัดการความเสี่ยงเป็นการลดโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ หรือลดขนาดผลกระทบของความเสียหาย แนวทางการจัดการความเสี่ยง 4 แนวทางได้แก่ 1. การหลีกเลี่ยงความเสี่ยง หรือ terminate เป็นการจัดการความเสี่ยงโดยไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความเสี่ยง หรือยุติการดำเนินกิจกรรมที่ก่อให้เกิดความเสี่ยง 2. การยอมรับความเสี่ยง หรือ take กรณีที่ความเสี่ยงอยู่ในระดับที่ยอมรับได้ หรือต้นทุนการจัดการความเสี่ยงสูงกว่าประโยชน์ที่ได้รับ หรือเป็นความเสี่ยงที่ไม่สามารถยุติหรือหลีกเลี่ยงความเสี่ยงได้ องค์กรอาจเลือกใช้วิธีการยอมรับความเสี่ยง 3. การลดหรือควบคุมความเสี่ยง หรือ treat เป็นการกำหนดวิธีการควบคุมและจัดการความเสี่ยง เพื่อลดโอกาสหรือผลกระทบให้อยู่ในระดับที่ยอมรับได้ 4. การโอนถ่ายความเสี่ยง หรือ transfer เป็นการกระจายหรือถ่ายโอนความเสี่ยงให้บุคคลอื่น หรือหน่วยงานอื่นจัดการแทน เช่น การทำประกันภัย และการจ้างบุคคลภายนอกดำเนินการ เป็นต้น ทั้งนี้ การเลือกแนวทางการจัดการความเสี่ยงสามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งแนวทาง โดยองค์กรควรพิจารณาจากผลการประเมินความเสี่ยง และพิจารณาความคุ้มค่า โดยเปรียบเทียบระหว่างต้นทุนที่จะเกิดขึ้น กับผลประโยชน์ที่องค์กรจะได้รับ จากนั้นนำไปจัดทำแผนหรือมาตรการรองรับความเสี่ยง พร้อมทั้งรายละเอียด อาทิ กิจกรรม ผู้รับผิดชอบ ระยะเวลา และงบประมาณ เพื่อนำไปบริหารจัดการระดับความเสี่ยงให้อยู่ในระดับที่ยอมรับได้ การติดตามและทบทวน เป็นการติดตามสถานการณ์ภายในและภายนอก และผลการบริหารความเสี่ยง เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มั่นใจว่าการบริหารความเสี่ยงมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล รวมทั้งทบทวนกระบวนการบริหารความเสี่ยง การกำหนดเกณฑ์การบริหารความเสี่ยง การระบุ วิเคราะห์ ประเมินความเสี่ยง และการตอบสนองความเสี่ยงให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป ตัวอย่างการดำเนินการของธกส.ได้แก่ การติดตามสถานะความเสี่ยงรายไตรมาส การทบทวนแผนแม่บทการบริหารความเสี่ยงและการควบคุมภายในอย่างน้อยปีละ1ครั้ง การทบทวนเกณฑ์การบริหารความเสี่ยงอย่างน้อยปีละ1ครั้ง การทบทวนคู่มือปฏิบัติงานการบริหารความเสี่ยงและการควบคุมภายในอย่างน้อยปีละ1ครั้ง การบันทึกและการรายงาน เป็นการบันทึกข้อมูลที่เกี่ยวข้องในกระบวนการบริหารความเสี่ยง และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นไว้เป็นลายลักษณ์อักษร รวมทั้งรายงานผ่านกลไกที่เหมาะสมไปยังผู้ที่เกี่ยวข้อง อาทิ พนักงาน ผู้บริหารส่วนงาน ฝ่ายจัดการ คณะกรรมการกำกับความเสี่ยง และคณะกรรมการธกส.เพื่อนำข้อมูลไปใช้ในการตัดสินใจ ตัวอย่างการดำเนินการของธกส.ได้แก่ การบันทึกผลการประเมินความเสี่ยงในทะเบียนความเสี่ยง การรายงานสถานะความเสี่ยงผ่านระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารความเสี่ยง หรือระบบ BRMS การรายงานสถานะความเสี่ยงประจำไตรมาสต่อคณะกรรมการธกส.และคณะกรรมการกำกับความเสี่ยง การเปิดเผยข้อมูลการบริหารความเสี่ยง ผ่านรายงานกิจการประจำปี และรายงานการบริหารความเสี่ยงประจำปี การสื่อสารและให้คำปรึกษา เป็นการสื่อสารและปรึกษากับส่วนงานที่เกี่ยวข้อง และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในทุกขั้นตอนของกระบวนการบริหารความเสี่ยง เพื่อให้มั่นใจว่าผู้รับผิดชอบและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย รับรู้และมีความเข้าใจการบริหารความเสี่ยงขององค์กร รวมทั้งเข้าใจพื้นฐานของการตัดสินใจ และเหตุผลของสิ่งที่ต้องดำเนินการในกระบวนการบริหารความเสี่ยง ตัวอย่างการดำเนินการของธกส.ได้แก่ สื่อสารข้อมูลผ่านเว็บไซต์ฝ่ายบริหารความเสี่ยง สื่อสารผ่านระบบงานสารบรรณ การอบรมให้ความรู้และนิเทศงานแก่ส่วนงานต่างๆ การสื่อสารไปยังมิสเตอร์หรือมิส Risk Management ทาง LINE Group การให้คำปรึกษาโดยกลุ่มงานที่รับผิดชอบ การประชุมร่วมกับส่วนงานที่เกี่ยวข้อง การควบคุมภายใน เป็นกระบวนการปฏิบัติงานที่คณะกรรมการองค์กร ฝ่ายบริหาร และพนักงานในองค์การสร้างขึ้น เพื่อให้ความมั่นใจอย่างสมเหตุสมผล ในการบรรลุวัตถุประสงค์ 3 ด้าน ได้แก่ ด้านการดำเนินงาน ด้านการรายงาน และด้านการปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับ ธกส.ใช้กระบวนการควบคุมภายในตามกรอบโคโซ 2013 ประกอบด้วย วัตถุประสงค์ 3 ด้าน มาตรฐาน 5 องค์ประกอบ และ 17 หลักการ วัตถุประสงค์ของการควบคุมภายในจำนวน 3 ด้าน ประกอบด้วย 1. วัตถุประสงค์ด้านการดำเนินงานหรือ Operations เกี่ยวข้องกับประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการดำเนินงานของกิจการ รวมถึงเป้าหมายการปฏิบัติการด้านการดำเนินงานและด้านการเงิน และการปกป้องทรัพย์สินจากความสูญเสีย 2. วัตถุประสงค์ด้านการรายงานหรือ Reporting เกี่ยวข้องกับรายงานทางการเงินและไม่ใช่การเงิน ที่จัดทำขึ้นเพื่อใช้ภายในและภายนอก เป็นไปอย่างถูกต้อง เชื่อถือได้ และทันเวลา 3. วัตถุประสงค์ด้านการปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับ หรือ Compliance เกี่ยวกับการปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายและระเบียบข้อบังคับที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของกิจการ มาตรฐาน 5 องค์ประกอบของกรอบการควบคุมภายใน ตามโคโซ 2013 ประกอบด้วย 1. สภาพแวดล้อมการควบคุม หรือ Control Environment 2. การประเมินความเสี่ยง หรือ Risk Assessment 3. กิจกรรมการควบคุม หรือ Control Activities 4. สารสนเทศและการสื่อสาร หรือ Information and Communication 5. กิจกรรมการกำกับติดตามและประเมินผล หรือ Monitoring Activities ธกส.พัฒนาเครื่องมือสำหรับการบริหารความเสี่ยงและการควบคุมภายใน อาทิ ระบบสารสนเทศสำหรับการบริหารความเสี่ยง หรือ BAAC Risk Management System หรือ BRMS ประกอบด้วย ระบบงานต่างๆที่สนับสนุนการบริหารความเสี่ยงด้านการเงินและไม่ใช่การเงิน ระบบประเมินความเสี่ยงสินเชื่อรายย่อย ด้วยการให้คะแนนและจัดอันดับชั้นความเสี่ยงสินเชื่อ หรือ Credit Scoring System ธกส.พัฒนาระบบ Credit Scoring เพื่อใช้ประเมินความเสี่ยงและจัดอันดับชั้นความเสี่ยงของสินเชื่อรายย่อย เป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาการอนุมัติเงินให้สินเชื่อ และการกำหนดอัตราดอกเบี้ยที่เหมาะสม สะท้อนค่าความเสี่ยงของลูกค้า ทั้งนี้ ธกส.นำระบบ Credit Scoring ที่พัฒนาขึ้นใช้งานบนระบบวิเคราะห์สินเชื่อ หรือ Easy Loan ของธกส.ระบบประเมินความเสี่ยงสินเชื่อรายใหญ่ด้วยการให้คะแนนและจัดอันดับชั้นความเสี่ยงสินเชื่อ หรือ Credit Rating System ธกส.พัฒนาระบบ Credit Rating เพื่อใช้ประเมินความเสี่ยงและจัดอันดับชั้นความเสี่ยงของสินเชื่อรายใหญ่ เป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาการอนุมัติเงินให้สินเชื่อ และการกำหนดอัตราดอกเบี้ยที่เหมาะสม สะท้อนค่าความเสี่ยงของลูกค้า ระบบบริหารพอร์ตสินเชื่อ หรือ Portfolio Management ธกส.พัฒนาระบบบริหารพอร์ตสินเชื่อ เพื่อใช้กำกับดูแล ติดตามและส่งสัญญาณเตือน ควบคุมให้ความเสี่ยงอยู่ในระดับที่ยอมรับได้ และบริหารพอร์ตสินเชื่อให้ผลการดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด นอกจากนี้ยังสามารถนำไปใช้เป็นข้อมูลสำหรับกำหนดกลยุทธ์ในการบริหารพอร์ตสินเชื่อได้อย่างเหมาะสม ทั้งในด้านแผนการเติบโตสินเชื่อแต่ละพอร์ต การกันเงินสำรอง และเงินกองทุนรองรับความเสี่ยงอย่างเพียงพอ ระบบบันทึกความเสียหายด้านปฏิบัติการ หรือ Loss Data ธกส.พัฒนาระบบบันทึกความเสียหายด้านปฏิบัติการ หรือ Loss Data ให้ทุกส่วนงานบันทึกข้อมูลความเสียหายที่เกิดจากความเสี่ยงด้านปฏิบัติการ เพื่อนำข้อมูลไปใช้ในการบริหารความเสี่ยง ลดความเสียหายหรือป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ความเสียหายขึ้นอีก รวมทั้งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ลูกค้า และเพิ่มมูลค่าให้ธกส.อย่างยั่งยืน ระบบการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ หรือ Business Continuity Management System หรือ BCMS ธกส.พัฒนาระบบการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ เพื่อให้ส่วนงานใช้ในการรายงานและกำกับติดตาม การปฏิบัติตามกระบวนการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ ระบบเตือนภัยล่วงหน้า หรือ Early Warning System หรือ EWS ธกส.พัฒนาระบบเตือนภัยล่วงหน้า เพื่อส่งสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าของดัชนีชี้วัดความเสี่ยงที่สำคัญ ไปยังส่วนงานที่เกี่ยวข้อง ใช้ในการกำกับ ติดตาม และบริหารจัดการความเสี่ยงให้อยู่ในระดับที่ยอมรับได้ ระบบการประเมินการควบคุมด้วยตนเอง หรือ Control Self Assessment หรือ CSA ธกส.พัฒนาระบบการประเมินการควบคุมด้วยตนเอง เพื่อให้ทุกส่วนงานใช้ในการบันทึกและกำกับ ติดตามผลการประเมินความเสี่ยงภายในส่วนงาน รวมทั้งรายงานผลการบริหารความเสี่ยงประจำไตรมาส วัฒนธรรมการบริหารความเสี่ยงหรือ Risk Culture หมายถึง คุณค่า ทัศนคติ ความเชื่อ ความรู้ ความเข้าใจ และพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงและการจัดการความเสี่ยงของพนักงาน ทีมงาน หรือกลุ่มงานในองค์กร โดยมีจุดประสงค์ร่วมกัน หลักการพื้นฐานของวัฒนธรรมองค์กร เริ่มต้นจากแบบจำลอง ABC หรือ ABC Model กล่าวคือ ทัศนคติของบุคลากร หรือ Attitude เป็นตัวกำหนดพฤติกรรมขององค์กร หรือ Behavior เมื่อเกิดพฤติกรรมองค์กรซ้ำๆ ก็จะเกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กร หรือ Culture ในขณะเดียวกัน ทัศนคติและพฤติกรรมของบุคลากร ก็เป็นสิ่งที่ได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมองค์กรเช่นกัน ทั้งนี้ ความเสียหายและการล่มสลายขององค์กรชั้นนำระดับโลก มักเกิดจากวัฒนธรรมการจัดการความเสี่ยงที่อ่อนแอ การส่งเสริมวัฒนธรรมความเสี่ยงอย่างมีประสิทธิผล จึงเป็นสิ่งสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของการจัดการความเสี่ยง องค์ประกอบและตัวชี้วัดที่สะท้อน Risk Culture จากแนวปฏิบัติที่ดี สามารถจำแนกได้ 5 องค์ประกอบได้แก่ 1. การกำหนดโครงสร้างองค์กรและการกำกับดูแลที่สนับสนุนการบริหารความเสี่ยง และการเสริมสร้าง Risk Culture 2. การให้ความสำคัญโดยผู้บริหารระดับสูง เรื่องการบริหารความเสี่ยง และการเสริมสร้าง Risk Culture 3. การกำหนดบทบาทความรับผิดชอบในด้านการบริหารความเสี่ยงที่ชัดเจน 4. การสื่อสารเรื่องการบริหารความเสี่ยงที่มีประสิทธิภาพ ซื่อตรง โปร่งใส และทันเวลา และ 5. การกำหนดแรงจูงใจของผู้บริหารและพนักงานในการบริหารความเสี่ยง